ถามมาต่อไปนะครับว่าแอป TikTok ตัดต่อคนตัวเล็กๆได้หรือไม่นะครับ ลองไปด้วยกันเลยนะครับ ไปที่แอป TikTok ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปนะครับ จิ้มบวกเข้ามาเลยนะครับ เลือกคลิปที่เราจะเอามาตัดนะครับ ผมเลือกคลิปพื้นหลังสักหนึ่งตัวนะครับ ดูตัวไหนนะ ตัวนี้ละกัน สิบห้า วินาทีนะครับ ถัดไปเลยนะครับ จิ้มตรงนี้ครับเพื่อทำการตัดต่อนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือตัวนี้ครับ วางซ้อนครับ แล้วก็เลือกคลิปที่จะเอามาซ้อนทำคนตัวเล็กมาสักหนึ่งตัวนะครับ ผมขอเลือกตัวนี้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเดียวนะครับ เพิ่มมาก่อนนะ ถัดไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะทำการคัตเอาท์เลยครับ นี่เครื่องมือตัวนี้จึงเข้าไปครับ ว้ายนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่เนียนครับ โอ้โหทำทำเนียนนะ แหมนะครับ ดูก่อนนะฮะว่าเขากำลังเจาะอยู่นะอ่ะเนียนไหมไม่เนียนนะครับ ตัวถังจะเห็นถัง ตัวถังนี่เจาะทะลุไปเห็นไหมถังไม่เนียนนะ อ่า นะครับ นะครับ ดูซิเนียนไหมเนียนไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ นี่ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ไม่เนียนเว้ย ต้องตัดออกนิดหนึ่งนะครับ อืม พอได้นะ พอได้ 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 นะครับ เดี๋ยวลอง keyframe ดูนะ ลองดูนะ ลองดูนิดหนึ่ง ลองดูนิดหนึ่ง อ่า อาจจะได้ก็ได้นะ จิ้ม keyframe หนึ่งครั้งครับ ลองดูนะ อ่า พอได้อยู่นะ ไม่เร็วนะครับ อืม นี่ครับ แทน เอาไหนวะ <laughs> แทนแทน โอ้ ได้อยู่ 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 บินไปบินมาครับ หมุนสักหน่อยไม่ได้หรือไง อุ้ย หมุนสักหน่อยได้มา อืม ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ถึง อยากลองหมุนดูบ้างอะ ยอมให้หมุนไหม โอ้ มันไม่ยอมให้หมุนแฮะ โอ้ นี่ฮะ ถ้ามันหมุนได้มันจะเนียนกว่านี้นะ พอได้อยู่นะ เดี๋ยวถ่ายขยายนิดนึงนะ พอได้อยู่นะ ดึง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  <laughs> เดี๋ยวลองอีกสักตัวแล้วกันเดี๋ยวนะ ไม่เพื่อความมั่นใจเว้ย ลบทิ้งครับ เดี๋ยวเอามาใหม่นะครับ เพิ่มวางเพิ่มแล้วกัน เอาตัว ตัวแบบ อย่างนี้บ้าง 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 ตัวนี้ ตัวนี้สีไม่ค่อยสวยเลย สีไม่ค่อยสวยปรับได้ไหม ปรับได้เนาะ ปรับนี่เลยครับ เฮ้ย วิ่ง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  เฮ้ย เจ๋งอะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ปรับวิ่งวิ่งได้เลยครับ แล้วก็ขอคัดเอานิดนึง ลองมันต้องลองให้มันเห็นกับตาดิ ถึงครับ จิ้มคัดเอาไป เฮ้ย ท่านมุมนี้ได้ครับ ท่านมุมนี้ได้ นี่ครับ เขากำลังทำการประมวลผลอยู่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ตึงครับ นี่นะครับ อ่ะ วับ นะ ดึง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  อ่ะ ลอง keyframe ดูสักนิด นี่ ได้อยู่นะ เนียนไหม เงาหายไปไหนวะ ถังหาย โอ้ ไม่ได้เลยครับ ผมต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยเนียนนะ ถังหายไปเห็นไหม ถังหายไปไหนวะ รอสักหนึ่ง อืมลองดูครับ ขยายดูสิ ผมว่าตัดไม่เนียนนะ ดูสิหน้าเห็นไหมแหว่งครับ แหว่ง มีรอยแหว่งนะครับ ไม่เนียนนะ อืม ได้คำตอบนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็เลยไม่โพสต์นะ back กลับมา back กลับมา back กลับมาครับ back กลับมา back กลับมา back ว่าไง ละทิ้งไปเลยครับ อืม อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ